ดูอำนาจเจริญนะคะ
อืม
ชื่อจังหวัดเขาดีนะ มีอำนาจแล้วก็จะเจริญเองหรือเปล่าไม่ทราบนะตอนนี้กลายเป็น
อืม อืมอืม ครับ
จังหวัดที่กำลังถูกจับตามากเป็นพิเศษคือหลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกอะไรมากมายนะแต่พอมีคนไปขุดไปคุยว่าเอ๊ะทำไมจังหวัดอำนาจเจริญจึงเป็นประเด็นขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้เกิดเหมือนศึกงัดข้อนะระหว่างทางมหาดไทยกับกระทรวงยุติธรรมหรือเปล่านะแต่จริงๆสองเจ้ากระทรวงก็พยายามที่จะบอกว่าแล้วก็สองพรรคด้วยนะไม่มีศึก
อืม อืม
สงครามตัวแทนกันในเรื่องของประเด็นนะการตรวจสอบเรื่องข้อกล่าวหาการหัวเลือกตั้งสวมาแต่ก็มีนัยยะอะไรบางอย่างให้จับตาบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าอำนาจเจริญจังหวัดนี้มีอะไรดีทำไมเข้าหูเข้าตาคนที่ไปสมัครเลือกสวแล้วก็พาโหวตกันให้กับคนที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญเนี้ยมากมายเข้ารอบมาเป็นกอบเป็นกำเลยในตอนขั้นที่โหวตกันในระดับประเทศนะเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะมาว่ากันแต่ว่าเอาความเห็นของท่านผู้ชมผู้ฟังที่ติดตามข่าวแล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองกันมาสลับกันนิดนึงนะคุณเชษฐ์ดิฉันอยู่ที่
อืม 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 อืม
YouTube ของ
ครับ
96.5 ในเช้าวันนี้นะคะคุณประวิทย์ทักทายมาก่อนคุณสมประสงค์ด้วยเช่นกันคุณพิษณุบอกว่าในประเทศยังต้องวิ่งอ้อมเหมือนกันค่ะอ้อมไปนครปฐมเพราะว่า
อืม
ไม่กล้าผ่านพระรามสอง
อืม
อันน
เออี้
ก็จริงอันนี้ก็จริงนะเป็นถนนที่มีเสียวนะคะอยู่ในรถขับอยู่
ก็เดี๋ยวนี้ผมไม่ใช้แล้วเส้นเนี้ย
ก็เสียวได้
ผมใช้บรมราชชนนีแล้วก็ไปออกเพชรเกษม
นะคะ ใช่ไหมคุณพิเชษฐ์นอกจากจะ
ไม่ได้ใช้
สร้างกันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะคะก็ยัง
เออ อื
มีเหตุไม่รู้จักจบจากสิ้นกันอีกต่างหากนะคะคุณสมประสงค์ให้ข้อมูลมาบอกว่าตอนนี้
ม อืม
ถ้าเที่ยวบินตรงจากปารีสกรุงเทพต้องใช้เวลา
ครับ
12 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าจะต้องเลี่ยง
อืม
ปากีสถานกับอินเดียเนี่ยโอ้โหแล้วเวลาที่จะต้องใช้ในการบินมันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะนะคะคุณ
อืม อืม
SS บอกว่ารัฐบาลเป็ดง่อยการบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาคุณปราโมทบอกว่า
อืม
ฝ่ายก่อการในพื้นที่รุกหนักหากรัฐและฝ่ายความมั่นคงไม่มีแผนใดเราจะเสีย3จังหวัดชายแดนภาคใต้แน่นอนโอ้ยังไม่น่าจะไปถึงจุดนั้นนะให้คุณปราโมทสบายใจได้นะคะคุณวรวิทย์บอกเมื่อวานที่สวบอกว่าเขามีศักดิ์สูงบอกตรงว่าราษฎรอย่างเราเจ็บจริงนะคะส่วนคุณอาแซนจีดีดีนะคะบอกว่าขอให้กองทัพใช้วิธี
อืม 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 อืม
God Eyes ครับ
อืม
เหมือนตาพระเจ้าใช่ไหม God's Eye
อืม
บอกว่าให้ใช้โดรนสอดแนมสักแสนตัวบินเหนือท้องฟ้า
อืม อืม
24 ชั่วโมงเลยให้ครอบคลุมทุกๆตารางเมตรในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เทคโนโลยีตอนนี้ทำได้แล้วโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม
คือเวลาซื้อข้าวซื้อของอะไรกันไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ดิฉันเลยเสียวๆเนี่ย
อืม
คุณท่านผู้ฟังท่านนี้ที่ให้ข้อมูลมาแต่ก่อนเราก็มีอะไรนะ เรือเหาะใช่ไหม
อ่าก็มีปัญหาไปแล้วเรื่อง
ก็ไม่เห็น บินไม่ได้ <laughs> นะคะอะไรที่ไปใช้ตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องกล้องวงจรปิดอะไรโอ้มันมีประวัติศาสตร์เยอะนะคุณวิเชษฐ์เรื่องการที่คุณจตุรนต์บอกว่าทุ่มงบไป 400,000 500,000 ล้านเนี่ย
อืม
งบที่ใช้ไปในเรื่องของข้าวของอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะที่จะสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับชีวิตทรัพย์สินเนี่ย
อืม
ช่วงหนึ่งก็เป็นอาหารนันโอชาของใครก็ไม่ทราบนะคุณวิเชษฐ์
อืมอืม
กับสิ่งที่ สั่งซื้ออะไรลงไปนะหรือแม้กระทั่งอะไรล่ะ
อืม
ไม้ที่ อะไรนะไอ้ไม้อะไรนะไอ้เครื่องที่เป็นไม้ตรวจจับระเบิดอะเรียกไม่ถูกละ
อืม อืม
นะจำไม่ได้แล้วพอมันนึกไวๆเนี่ยนะคะตอนนั้นก็มีประเด็นกันขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ที่อาจารย์เจษฎาเป็นคนเปิดว่ามัน นะเหมือนกับไม้เวลาที่เขา
อืม
พวกมูลนิธิต่างๆเขาไปหา
อืม
ตามฮวงซุยอะว่าศพถูกฝังอยู่ที่ไหนอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะมาดูทาง
อืม
Facebook อีกหน่อยหนึ่งคุณเบญจาบอกสัญญาณวิทยุแถวพระราม2แย่มากฟังไม่ค่อยได้มาเกือบเดือนแล้วโอ้โหขออภัยอย่างยิ่งนะคะลองฟังผ่านแอปดูนะคะแอปของ
ครับ
MCOT นะคะลองดูซิฟังได้ทุกคลื่นเลยนะคุณเบญจาเคยโหลดดูหรือยังนะคะ
อืม
คุณอัชราทักทายมาคุณสุริยาด้วยนะคะคุณอภิวัฒน์ด้วยนะคะคุณอภิวัฒน์บอกฟังทางแอปคุณพ่อเปาเปาบอกว่า สวัสดีครับท่านสวท่านหนึ่งสงสัย เล่นอะไรนะไม่แน่ใจบอกว่า
อืม
อ๋อท่านบอกว่าอย่างนี้ท่าน ขายาวๆสูงสูงอ๋อสักสูงสักสูง นะ
อืม
คุณพ่อเปาเปาจะพูดถึงสักสูงใช่ไหมบอกว่าแล้วถ้าขายาวๆสูงๆท่านจะเข้าลิฟต์ได้เหรอจะขึ้นบันไดเลื่อนได้ยังไงสูงขนาดนั้นลำบากนะครับ
อืม อืม
แล้วถ้าบอกว่ามาจากรัฐธรรมนูญถ้าไม่มีรัฐประหารจะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันไหม คุณอรุณก็พูดถึงภาคใต้ปัญหาภาคใต้แบบเกิดตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณจตุรนต์นู่นเลยนะยาวนานขนาดนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
คุณพุทธบุญสงสัยบอกพูดเมื่อไหร่ก็พูดว่าซับซ้อนช่วยบอกถึงความซับซ้อนเนี่ย
อืม
ให้ประชาชนรู้ด้วยนะ
อืม
คุณอาริยาบอกว่าความไม่สงบนี่ต้องหาจุดที่คนก่อความไม่สงบเขาต้องการให้ได้ก่อนถึงจะจัดการได้นะคะคุณนิการก็แจ้งผลการรับฟังเหมือนกันบอกว่าช่วงนี้เน็ตหลุดบ่อยจะเข้าเพจได้ก็ต้องฟังโฆษณาเว็บหวยก่อนโอ้โหนะสู้ๆนะคะทุกคนคุณประเสริฐมาแรงเลยบอกแนะนำว่าให้ยุบกอรมน
อืม อืม ครับ
เอาเป็นว่านะท่านผู้ฟังก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเหมือนกันเป็นเจ้าของภาษีอากรก็
อืม อืม
ฝากความคิดความเห็นได้นะคะอ่ะเราจะมาเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคุณวิเชษฐ์ เรื่องของว่าทำไมต้องอำนาจเจริญก่อนนะคะก็มีคนที่พยายามเกาะกันมานะคะอย่างที่บอกว่าเป็นชนวนเปิดเลยนะว่าเรื่องราวของการตรวจสอบการหัวสวที่ DSI เนี่ยทำงวดขึ้นมาแล้วนะแต่ว่าคลายความตื่นเต้นไปหน่อยนึงเลยคุณวิเชษฐ์แรกๆดิฉันเนี่ยกะว่าโอ้โหวันนี้ฮือฮาละให้น้องไปทำข่าวเลยบอกรายงานสดมาเลยนะโอ้โหถ้าเห็นภาพสว60คนถูกทยอยเรียกตัวมาตบเท้าชี้แจงกับกกต.เนี่ยมันข่าวใหญ่แน่ๆปรากฏว่าไม่ทันไรเลยตกเย็นยังไม่ทันข้ามคืนเลยบอกว่า
อืม ยังไม่จริงยังไม่จริง
ข่าวคลาดเคลื่อน
อืม
คุณวิเชษฐ์ จริงๆแล้วมีอีกตั้งเท่าไหร่อีก 4ขั้นตอน
อืม อืม
เดิมเนี่ยเห็นไหมออกข่าวกันยกใหญ่เลยบอกโอ้เนี่ย
ใช่
DSI เขาส่งไปให้กกต.แล้วนะเดี๋ยวกกต.เนี่ยจะแจ้งข้อกล่าวหากับ60 สวเลยนะคะแล้วถ้าเรียกมาแล้วไม่มาพบเนี่ยก็ถือว่าประสงค์ไม่มาชี้แจงนะ
อืม
แล้วก็กกต.ก็จะพิจารณาไปถึงขั้นออกใบแดงส่งเรื่องเพิกถอนสิทธิสวไปถึงศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตื่นเต้นเร้าใจขนาดนั้นเนี่ยได้ไม่ทันไรเลยปรากฏตกเย็นค่ะนะคะปรากฏว่าจริงๆนักข่าวเนี่ยไปนักข่าวกกต.เนี่ย
อืม อืม
ไปถามประธานกกต.ด้วยคุณอิทธิพรบุญประคองท่านประธานกกต.บอกเรื่องนี้ไม่มีมูลได้ยินแต่ข่าวนะ
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีข่าวออกกันมาตรงกันทุกสื่อเลย
อืม
บอกว่าเอาเป็นว่ากกต.แหล่งข่าวบอกว่าเขาจะต้องมีขั้นตอนกันอย่างนี้เลยค่ะคุณวิเชษฐ์ บอกว่าต้องมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนคณะที่26 คือมันมีมาแล้วกรรมการชุดเนี้ยมีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของ
อืม ครับ อืม
DSI กับกกต.ทำงานร่วมกัน ตอนนี้เรียกว่านับหนึ่งอยู่ นะนับหนึ่งอยู่ทีนี้มันจะมีอีกตั้ง3 step คุณวิเชษฐ์มันจะใช้เวลาแค่ไหนไม่รู้ในแต่ละ
อืม
step จะมีกรอบเวลาจะมียืดเวลาได้ต่อขยายเวลากันอีกหรือเปล่าอันนี้ในข่าวยังไม่ได้แจ้งไว้ มันมี step อย่างนี้คุณวิเชษฐ์ ถ้าไต่สวนแล้วมีมูลหรือหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำผิด
อืม
ก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหานะคะเพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหานั้นในกรณีนี้ก็คือสวที่อยู่ในข่ายเนาะที่มีโพยหัวอะไรมาเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหา ทีนี้ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นที่1อยู่เลย พอขั้นที่1เสร็จต้องมาเสนอต่อสำนักงานกกต.โดยเลขาหรือรองเลขาธิการกกต.ก็จะพิจารณาในขั้นที่2 ติ๊กตอกติ๊กตอกเวลาเดินไปติ๊กตอกติ๊กตอกขั้นที่3ค่ะไปต่ออีกต้องมีคณะอนุกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาหรือข้อโต้แย้งได้อีกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อืม อืม
ในระหว่างนี้ ก่อนจากนั้นจึงจะไปขั้นที่4ที่เป็นกกต.พิจารณาชี้ขาดเพราะฉะนั้นแหล่งข่าวก็เลยบอกว่าข่าวที่บอกวันนี้
อืม
จะมากัน60 คนนะจะโดนเรียกกันมาก่อนอาจจะถึงขั้นใบแดงเนี่ย
อืม อืม
เป็นการคลาดเคลื่อนจากขั้นตอนของระเบียบกกต.ที่ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ.
อืม อืม
2561 ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาเมื่อปี
อืม
66 นะคะก็เลยทำให้ความตื่นเต้นที่ตอนแรกนะโอ้โหหวือหวามากเลยเพราะว่านักข่าวไปทำข่าวท่านนายกก็เจอท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องใช่ไหมโอ้โหมาแรงเลยนะเดี๋ยวจะมีการเตรียมแจ้งข้อกล่าวหานะกับทางสวทั้งหลายเนี่ย60
อืม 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 อืม
คนเนี่ยต้องไปถามจากกกต.นะคะแต่ว่าในส่วนของ DSI เนี่ยจะเป็นส่วนของการ ฟอกเงินและอ้างยี่นะคะก็เป็นว่าในส่วนของ DSI เนี่ยตอนนี้มีอะไรบ้างงั้นพอลุ้นที่กกต.ไม่ขึ้นต้องมาลุ้นที่ DSI ต่อคุณวิเชษฐ์
อืม
มีเอกสารมีข้อมูลจากเทคโนโลยีทั้งภาพทั้งเสียงสถานที่อยู่ประมาณ10รายการนะคะรายการแรกๆอาจจะบอกว่าบังเอิญแต่รายการที่2ที่3เนี่ยไม่ใช่บังเอิญแล้วมีทั้งมีเรื่องพฤติกรรมด้วยที่ทำให้เชื่อว่าที่เหลือเนี่ยมันคือพฤติกรรมตามที่มีการกล่าวหากันนั่นแหละทีนี้จะแจ้งข้อกล่าวหาได้เมื่อไหร่หลังจากเราวืดที่กกต.ไปแล้วเพราะต้องผ่าน4ขั้นตอนเนี่ยท่านทวีสอดส่องบอกว่าอาจจะใกล้เคียงกันหรืออาจจะหลังจากกกต.ไม่นานส่วนจะสาวถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้หรือเปล่านั้นขึ้นอยู่กับพยานสาวถึงใครก็เอาหมดนะคะก็เป็นว่าตอนนี้เปิดโอกาสอยู่นะสวที่คิดว่าตัวเองไม่ผิดมาเป็นพยานได้เพราะว่าในจำนวนนี้ก็มีผู้เกี่ยวข้องที่มาเป็นพยานกับ
ครับ อืม อืม
DSI เองนะคะแล้วอย่าคิดว่าจะพันแต่ตัวสวเองนะเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่า
อืม
บางคนพอเป็นสวไปแล้วคุณวิเชษฐ์ถูกตรวจสอบต่อว่าไอ้ที่ท่านสามารถแต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญผู้ช่วยมีเงินเดือนให้อีกต่างหากเนี่ย
อืม อืม
จะโดนด้วยนะเพราะเงินที่ท่านไปจ้างนั้นเนี่ยก็เป็นเงินของรัฐบาลเราจะตรวจสอบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าต้องดูกันนะแต่ยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งกับทางกระทรวง
อืม อืม อืม
มหาดไทยกันนะคะส่วนเรื่องศักดิ์สูงกว่าเนี่ยเอาเป็นว่าท่านทวีตอบสั้นๆว่ามนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกันหมดมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีเรื่องการอำนวยความยุติธรรมจะใช้อคติไม่ได้ทั้งหมดต้องใช้พยานหลักฐานค่ะ
อืม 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 อืมศักดิ์สูงกว่าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่วันนี้มติชนออนไลน์มาลงนะเป็นการเปิดภาพที่ไอลอเนี่ยเปิดภาพวันเลือกสวปี67ออกมาเลยนะผมก็นั่งดูนะเขาไล่ลำดับมาเลยนะว่ากระบวนการนี้เป็นยังไงนะแล้วเขาเห็นว่าคุณอลงกตวรกีที่เป็นสวที่สมัครมาจากอุทัยธานีเนี่ยนะไล่มาตั้งแต่สมัครนะกลุ่ม
เป็นยังไงคะคุณวิเชษฐ์
20 อาชีพอื่นๆในการเลือกระดับประเทศนะได้คะแนนรับเลือกกันเอง43คะแนนสูงอันดับที่5ของประเทศเลยนะคุณอลงกตเนี่ยนะและได้คะแนนในรอบเลือกไขว้67เลยนะ67เลือกไขว้เนี่ย67คะแนนสูงอันดับ14ของประเทศซึ่งเป็นคะแนนเกาะกลุ่มนะ แล้วก็ของกลุ่มที่คะแนนลอยโดดเป็นพิเศษเลยที่มีผู้ได้คะแนนระหว่าง 63 ถึง 68 คะแนนถึง 26 คนนะขณะที่คะแนนเฉลี่ยของรอบเลือกไขว้นี้อยู่แค่ 16.78 คะแนนแต่กลุ่มนี้ได้ 63 ถึง 68 คุณอลงกตได้ 67 นะไม่ธรรมดา
คะแนนเยอะ
แล้วก็ คะแนนเยอะแล้วปรากฏว่าเขาก็เอาเนี่ยเอาภาพที่คุณอลงกตนั้นเดินนะอยู่ในวงที่ตอนที่เขาเลือกเนี่ยนะแกเดินไปดูทุกจุดเลยเดินไป
อยากให้ท่านผู้ฟังที่ไม่ได้เห็นภาพ ที่ไอลอเขาขุดมาจริงๆ
ใช่
แต่งตัวได้ด้วยแบบต้องบอกแหมท่านก็ดูเป็นคนภูมิฐานนะรองผู้ว่าเก่าใช่ไหม
เออ ใช่
ผู้ตรวจกระทรวงมหาดไทยท่านดูภูมิฐานดูเผินๆนึกว่าเป็น
เออ อืม
ผู้บริหารระดับสูงของกกต. เดินตรว
แล้วมี
จบรรยากาศการเลือกของ
เออ
กลุ่มต่างๆอยู่
ใช่แล้วมีบางครั้งไปถามเจ้าหน้าที่กกตอีกต่างหาก
คือด้วยลุคด้วยการแต่งกายนะใส่เสื้อเหมือนผ้าไทยใช่ไหมคุณวิเชษฐ์เหมือนที่ข้าราชการเขาชอบใส่อ่ะ
ใช่ เออ ใช่แล้วมีอยู่ภาพหนึ่ง
น่า ดูเหมือนมากเลยดูไม่เหมือนคนมาสมัครดูเหมือนว่า
เออ ใช่
เป็นคนมาตรวจ
คือคนสมัครคนอื่นนั่งอยู่กับที่ไงเขาจัดที่นั่งไว้ให้แต่ว่าคุณอลงกตที่เดิน
คือท่านศักดิ์สูงเนี่ยพอท่านศักดิ์สูงท่านเดินทั่ว
ดูไปทั่วเลย เออ แล้วมีภาพช็อตถึงนะมีภาพที่ผู้ถ่ายมานะภาพคุณอลงกตกำลังยืนดูอยู่นะแล้วมีประธานกกตยืนอยู่ใกล้ประธานกกตคุณอิทธิพรไปเดินตรวจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ น
ก็เลึย
กว่าเดินมาในขบวนเดียวกัน
เอออันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันก็แปลกนะแล้วก็แน่นอนเลยคุณอลงกตที่ความจริงมีความรู้ความสามารถนะสมัครในกลุ่มอื่นๆที่เป็นวิชาชีพตัวเองที่ถนัดได้หลายเรื่องเลยเป็นอีกการกระทรวงมหาดไทยระดับผู้ตรวจนะอะไรนะแต่คุณอลงกตมาเลือกกลุ่ม20ซึ่งเป็นกลุ่มทั่วไป อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่กลุ่มที่ไอรอก็ตั้งข้อสังเกตนะแล้วคะแนนที่ออกมาเนี่ยมันเป็นจุดอะไรที่น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นผมยึดหลักฐานเหล่านี้ที่เขามีอยู่เนี่ยนะคือกกตเนี่ยผมถ้าจะว่าอย่างที่ขั้นตอนที่คุณรอนพูดถึงนะผมว่ามันต้องใช้กระบวนการใช้เวลาพอสมควร
บันไดสี่ขั้น
แต่ไอ้ DSI เนี่ยไอ้เนี่ยสำคัญเพราะผมได้ข่าวว่าเขาจะเร็ว
งั้น
กกตว่าไปแต่เขาจะเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สิ่งที่สวก็เดือดร้อนคือเขาบอกกกตไอ้ DSI คุณมาทำแบบนี้คุณไม่มีอำนาจนะเขาก็กลัวเนื่องจากว่า DSI จะทำเร็วนะจะทำเร็วผมย้ำเลยนะ
เร็วแล้วดุกว่าด้วย ไม่ใช่อย่าลืมนะหนึ่งในข้อกล่าวหาเนี่ยมันมีทั้งฟอกเงินแล้วก็อ้างยี่
ใช่
กกตอาจจะเรื่องแบบผิด
นั่นแหละ
กฎหมายเลือกตั้งสวไหมซึ่งน่าหวั่นใจมากเอาเป็นว่าวันที่ดิฉันคุยกับผู้บริหารระดับสูงของกกตท่านหนึ่งมาแล้วกันนะ
อืม ใช่ อืม ครับ
เขาพูดทำนองเหมือนกับที่เราเห็นเป็นข่าวมาโดยตลอดอ่ะก็ทำนองนั้นนะมันเหมือนแบบ
อืม
คนกลุ่มหนึ่งก็สามารถเหมือนถอดสูตรได้อ่ะ
อืม
แล้วถอดสูตรได้โดยที่แบบไปเอาผิดอะไรกับเขายากด้วยเจ้าหน้าที่เองบางส่วนก็หละหลวมเพราะหลายๆคนบอกว่ามันพลาดตั้งแต่การรับสมัครเขาเข้ามาแล้วบางคนเนี่ยดูด้วยพื้นเพด้วยการบรรยาย
อืม ใช่ อืม อืม อืม
คุณสมบัติเนี่ยมันน่าจะตกตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครเขาเข้ามาก็ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ก็มีแบบแตกต่างกันไปบางคนก็ได้แบบมาตรฐานดีบางคนก็อาจจะแบบย่อหย่อนหรือว่าไม่เป๊ะอะไรเงี้ยโอ้โหฟังแล้ว
อืม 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 ครับ
มันดูเหมือนว่าต้องไปลุ้นที่ DSI กันอย่างเดียวแล้วตอนนี้ถ้าจะเอาเร็วเอาแบบว่า
ใช่ อืม
เป็นแนวหนังบูหน่อยนะคุณวิเชษฐ์นะคะไม่ใช่แนวแบบ
ครับ อืม
<laughs> ไม่ใช่แนวแบบค่อยๆว่ากันไปนะคะเหมือนดูหนัง
อืม อืม
จักรวงๆนะ
ครับ
มาดูกันในส่วนของทางเรื่องที่ไอลอนะต้องบอกว่าโหแต่ไอลอเนี่ยได้โอกาสขายของเลยแล้วตอนนี้แบบน่าสนใจมากกับข้อสังเกตเขาที่กลับมาที่ดิฉันบอกว่าทำไมต้องอำนาจเจริญเมื่อวานนี้ดิฉันอ่านปั๊บโอ้โหแบบ
อืม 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 อืม
มันมีอะไรน่าเอ๊ะไปเยอะหมดเลยนะไอลอเขาไปเป็นผู้สังเกตการตอนเลือกสวมาใช่ไหม
อืม ครับ ใช่
เขาบอกอำนาจเจริญนะคุณวิเชษฐ์
อืม
จังหวัดนี้แยกมาจากอุบลถูกไหมเป็นจังหวัดที่มีผู้สมัครติดท็อป
อืม
8 เข้ารอบไขว้ระดับประเทศมากที่สุด
อืม
คิดดูนะคุณวิเชษฐ์จาก 3,080 คนที่เลือกกันมาตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดจนมาเข้าประเทศเนี่ยจนเหลือ800คนเนี่ยนะเพื่อที่จะให้ได้20กลุ่มเนี่ยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
ปรากฏว่า มี8จังหวัดที่ผู้สมัครเข้ารอบไขว้เป็นจำนวนมากเพราะว่าในจังหวัดเดียวเนี่ยมีคนเข้ารอบมาเกาะกลุ่มตั้งแต่28ถึง38คนปรากฏว่าท็อป8จังหวัดที่แบบโอ้โหน่าจะเข้าหูเข้าตาเพื่อนๆจังหวัดอื่นเขาขนาดนั้นเลยเหรอในคุณวิเชษฐ์
อืม ครับ อืม อืมอืม
มาจากไหนบ้างบุรีรัมย์ค่ะสตูลค่ะอยุธยาค่ะมากันตั้ง38 คนนะรอบระดับประเทศเนี่ยอ่างทองก็ไม่น้อยนะ
อืม อ่า อืม อืม
37คนเลยกับ37คน
อืม
อำนาจเจริญ36คนยโสธร34คน
อืม
ทั้งๆที่ยโสธรเนี่ยจังหวัดเล็กนิดเดียวนะ
อืม
มาได้ทั้ง34คนน้อยที่สุดยังอยู่ที่สุรินทร์เลย28 คนอย่าบอกเลยว่าบางจังหวัดไม่มีใครสักคนเลยมาเป็นสวได้อะประเทศไทยเนี่ยมีบางจังหวัดเลยนะไม่มีสวมาจากบ้านเขาเลยเนี่ยนะคะ
อืม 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 ครับ
คนอื่นๆเนี่ยเข้ารอบไขว้มาจังหวัดอื่นๆอีก77จังหวัดทั่วประเทศไอเราบอกว่ามีคนเข้ารอบไขว้มาไม่ถึง20คน
อืม อืม
อำนาจเจริญเนี่ยนะคะเอาเป็นว่าพอเข้ารอบไขว้เนี่ย36คนนะคุณวิเชษฐ์นะคะ
อืม
ตกรอบไปเนี่ยจากการเข้ารอบมาเนี่ย นะคะ แค่3คนเท่านั้นนะคะพูดง่ายๆว่าโอ้โห
ครับ
ที่เลือกผ่านเข้ามาเนี่ยจนถึงรอบสุดท้ายเนี่ยเกือบทั้งหมดผ่านเข้ามารอบไขว้แล้วเขาบอกว่าไอเราตั้งข้อสังเกตว่า2สวที่มาจากจังหวัดอำนาจเจริญ2คนนั้นเป็นดาวค้างฟ้า
อืม อืม
นอนมาตั้งแต่ระดับจังหวัดคือเขาบอกว่ามีคนคู่หนึ่งนะคะก็คือมีชื่อด้วยคุณแดงกองมากับคุณสมภารพลศักดิ์
อืม
มีคะแนนนำมาตั้งแต่ลำดับหนึ่งในจังหวัด
อืม
ในการเลือกไขว้นะคะ
ครับ
ได้มา8คะแนนนำโด่งเลยทีเดียวพอมาในระดับประเทศนะคะ ที่เป็นรอบสุดท้ายเนี่ยในช่วงของการเลือกกันเองนะคะก็ปรากฏว่านะคะทั้งรอบเลือกระดับประเทศและรอบเลือกไขว้
อืม ครับ
ก็ยังได้คะแนนมาเนี่ยนะคะจำนวนไม่น้อยคุณแดงได้คะแนนในรอบเลือกไขว้สุดท้ายเนี่ยนะคุณวิเชษฐ์ ถึง61คะแนนเมื่อกี้ก็พอกับท่านอลงกฎใช่ไหมที่เมื่อกี้คุณวิเชษฐ์บอกว่าได้60กว่าคะแนนเนี่ยนะคะ
อืม ใช่ ใช่
ก็อยู่ในลำดับ5นะคะของการเลือกนะคะ
อืม
ส่วนอีกคนนึงก็คือคุณสมภารนะคะคุณแดงได้63คะแนนคุณสมภารได้61คะแนนปรากฏว่าคุณแดงกับคุณสมภารเนี่ยมาจากอำนาจเจริญลงสมัครในกลุ่ม10ผู้ประกอบกิจการอื่นนะคะปรากฏว่าในประวัติของคุณแดงเนี่ยบอกว่ายังไงขายก๋วยเตี๋ยวขายหมูคุณแดงคือขายหมูมาตั้งแต่ปี
อืม อืม อืม
2541 คุณสมภารขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระในอำเภอเมืองอำนาจเจริญมา12
ครับ อืม
ปี
อืม
ต้องมีอะไรดีเด่นดังมากๆเลยนะ
อืม
ติดมาจนถึงรอบสุดท้ายแล้วได้คะแนนพุ่งไป60กว่าคะแนนอีกต่างหากเลยคุณพิเชษฐ์
อืม เออ อ่ะก็เป็นอะไรที่ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะคุณวันเอาเป็นว่าเรื่องนี้ตอนนี้สังคมคงจะสนใจว่า DSI จะไปได้เร็วนะแล้วจะออกไปอย่างไรกกต.ก็ละเอาไว้ก่อนคุณวันผมอยากจะชวนไปดูเรื่องนี้ปิดท้ายเมื่อวานนี้มีท่าทีชัดเจนจากรองนายกรัฐมนตรีภูมิรองนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเรื่อง
ค่ะ
กฎหมายนะสถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex ที่มีคาสิโนอยู่ 10% เนี่ยนะเจ้าตัวบอกเลยชัดเจนนะครับว่าทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือต้องไปถามประชาชนไปฟังเสียงประชาชนดีที่สุดควรจะต้องทำประชามติโอ้นี่เป็นการแสดงท่าทีชัดเจนนะครับให้ประชาชนตัดสินใจไปเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญช่วยผลักที่บอกว่าช่วยผลักดันเศรษฐกิจจ้างงานสร้างเม็ดเงินลงทุนหมุนเวียนต่างๆเหล่านี้ถ้าอย่างนั้นก็ไปถามประชาชนเลยพรรคภูมิใจไทยสนับสนุนแนวทางนี้คุณวันนี่ชัดเจนมากและย้ำเลยเคยเสนอท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารไปแล้วและท่านก็รับฟังด้วย ถ้ามีประชามติทุกคนก็จะได้สบายใจนะครับ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นก็จะต้องไม่มีการยิงลูกโดดจากพรรคร่วมรัฐบาลนะ การโหวตก็หมายถึงว่าทุกพรรคนะจะต้องมีการโหวตเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นท่าทีที่ผมว่าน่าสนใจคุณวันเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ภาคีภาคประชาชนเนี่ยเขามีการล่ารายชื่อลงให้คนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปลงแล้วนะคุณอรวรรณถ้าที่ผมทราบมามีไม่ต่ำกว่า 55,000 รายชื่อเรียบร้อยแล้วเผลอๆขณะนี้ก็จะใกล้จะ 60,000 แล้วด้วยเขายืนยันว่าถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าเรื่องนี้เขาจะเอารายชื่อประชาชนที่ลงนามขอให้มีการทำประชามติเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีการทำประชามติประวันซึ่งตามพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามตินั้น วงเล็บ2บอกว่าการออกเสียง สามารถทำได้เมื่อครม.เห็นว่ามีเหตุอันสมควรวงเล็บ3การออกเสียงประชามติตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องมีการออกเสียงประชามติวงเล็บ4การออกเสียงเป็นกรณีที่รัฐสภาพิจารณาเห็นว่าควรมีการทำประชามติก็เสนอมาอย่างรัฐบาลได้และวงเล็บ5นี่การออกเสียงกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกกต.กำหนดเพราะฉะนั้นประชาชนจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการยื่นขอให้มีการออกเสียงประชามติ ไม่แน่ใจเหมือนกันคุณอนุทินนั้น รับทราบเรื่องราวเหล่านี้หรือขนาดไหนอย่างไรก็เลยออกมายืนยันเมื่อวานนี้ภูมิใจไทยเห็นด้วยกับการทำประชามติครับ
นะคะปิดท้ายเลยนะคะเมื่อวานนี้เรื่องของสตง.ที่ไปถูกการตรวจสอบในสภาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณายกระดับมาตรฐานการก่อสร้างให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
มีท่านปลอดประสบสุรสวดีนะคะเป็นประธานปรากฏว่าเมื่อวานนี้เชิญผู้ว่าสตง.มนเทียนเจริญผลมาแต่ท่านไม่มาส่งรองมานะก็เลยเป็นที่มาของข่าวที่บอกว่าปู่ปลอดประสบฟาดขอให้ท่านผู้ว่าสตง.
ครับ อืม อืม
มาแสดงตนหน่อยไม่งั้นเป็นลูกผู้ชายไม่พอนะท่านบอกว่านะคะอยากให้ผู้ว่าสตง.ท่านขอใช้ความที่เป็นคนอายุ80ปีบอก
อืม ครับ อืม
ให้ท่านผู้ว่ามนเทียนที่ไม่มาแล้วส่งรองผู้ว่ามาแทนเนี่ยบอกขอให้เป็นลูกผู้ชายมากกว่านี้รับผิดชอบมากกว่านี้
อืม อืม
ลุกขึ้นอย่างกล้าหาญมาเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าอะไรเกิดขึ้น จะได้ลบล้างสิ่งที่ถูกกล่าวหาหรือดูถูกดูแคลน
อืม ครับ
จากสังคมนะคะคุณวิเชษฐ์
อืม
วันนี้อีก100ดวงวิญญาณก็คงรออยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
ก็ได้เท่านี้ค่ะพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะวันนี้เราสองคนลากันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ